เนาะแต่ไขมันที่หมอดูดคือโซนนี้ทั้งโซนเลยนะคือดูดออกไปจบกว่าเนาะยกเว้นแต่ว่าดูดเสร็จแล้วมันยังตุยๆเนี่ยค่อยตัดที่หลังได้แต่ส่วนมากไม่ต้องมาตัดนะส่วนมากดูดก็จบละ ด้านข้างหันหน้าทางนี้หน่อย เอาวิวเดียวกันเลยเทียบวิวต่อวิว2 เดือน รูปใกล้เคียงไหมดูในกล้องรูปใกล้เคียงกันไหม ได้นะถ้าไม่ใช่ไม่ใกล้ก็ขยาย ของเห็นไหมของเดิมเนี่ยขอบกรามไอ้ของใหม่เนี่ยขอบกรามมันชัดนี่2 เดือนนะนี่อันเนี้ยขอบกรามไม่ชัดเนี่ยชัดเจนเนาะ เหนียงด้านเหนียงใต้คางเห็นปะมันจะย้วยลงมานะนี่ย้วยไหมไม่ย้วยแล้วเนาะ หมอมองไม่เห็นอีกวิว <laughs> แต่ดูไม่น่าย้วยหรอกเพราะว่านอกจากเราจะดูดอย่างเดียวแล้วเราเอ้ยมันนอกจากเราจะดูดแล้วเราทำเลเซอร์กระชับด้วยนะคือเวลาทำอ่ะ พวกการดูดไขมันมันต้อง balance กันเนาะระหว่างผิวหนังที่หดตัวกับตัวไขมันที่เราออกนะแต่ว่าคืออันนี้ปกติหมอใส่จนแบบ ดูดจนบางอ่ะเนาะแล้วก็ใส่พลังงานเลเซอร์ให้มันเหมาะสมเนาะ ก้มหน้าหน่อยลูกก้มหน้าก้มหน้า ก้มหน้ายังไงก็ต้องมีบ้างเนาะแต่ว่าเห็นปะของเดิมถ้าไม่ได้